อาหารประจำเทศกาลตรุษเกาหลี หรือซอลลาน ซึ่งเป็นวันปีใหม่ตามจันทรคติของเกาหลี และเป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญที่สุดของคนเกาหลี วันปีใหม่เกาหลี ซอลลาน กับอาหารที่เต็มไปด้วยความหมายดีๆ เมื่อพูดถึงวันปีใหม่ คนเกาหลีก็มีวันปีใหม่เกาหลี หรือที่เรียกว่าซอลลาน ซึ่งมักจะตรงกับช่วงเดือนมกราคมหรือกุมภาพันธ์ตามปฏิทินจันทรคติ เป็นวันที่คนในครอบครัวจะกลับบ้านไปกราบไหว้บรรพบุรุษ แต่งชุดฮันบก เล่นเกมพื้นบ้าน และกินอาหารมงคลร่วมกัน ในวันนี้สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคืออาหารประจำเทศกาลที่มีความหมายลึกซึ้ง ไม่ใช่แค่อร่อย แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความโชคดี และชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นในปีใหม่ ต๊อกกุก หรือซุปเค้กข้าว เป็นเมนูที่สำคัญที่สุดในวันปีใหม่เกาหลี คนเกาหลีเชื่อว่าถ้ากินต๊อกกุกในวันซอนลาน จะได้อายุเพิ่มขึ้นอีก1 ปี พิบิมบับ หรือข้าวยำเกาหลี เป็นเมนูที่รวมผักหลายชนิดเข้าด้วยกัน สื่อถึงความสามัคคี และการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนในครอบครัว ต๊อก ขนมเค้กข้าวหลากสี นิยมทำเป็นของไหว้และของฝาก เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญงอกงาม ยังมีอาหารอื่นๆ เช่น จอน แพนเค้กเกาหลีหลากหลายแบบ และฮันจองชิก ชุดอาหารที่เสิร์ฟอย่างประณีตในแบบดั้งเดิม วันซอนลานจึงไม่ใช่แค่วันปีใหม่ธรรมดา แต่เป็นวันที่ทุกคนจะได้กลับมาอยู่พร้อมหน้ากันอีกครั้ง และผ่านมื้ออาหารที่เต็มไปด้วยความหมายดีๆด้วยกัน